จริง ๆ แล้วการนั่งรถไฟความเร็วสูงที่ญี่ปุ่นนี้ไม่ได้ยากนะ
แต่ก็ยากอยู่ค่ะ
ไม่ได้นั่งประจำทุกวันเหมือน BTS MRT ที่จะหลับตาเดินได้นะเข้าใจไหมล่าสุดเพิ่งไปเห็นมาว่าเขาเพิ่งจะเพิ่มเส้นทางสายโตเกียวถึงบางใหญ่แล้วด้วยเซ็นทรัลเวสเกตเป็นไงล่ะสมแล้วที่ได้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีจริงๆแล้วคลิปนี้จะมาสอนนั่งรถไฟความเร็วสูงจากโตเกียวไปโอซาก้าด้วยความที่รอบนี้ทางเราเดินทางคนเดียวค่ะ
แต่ เซ็น แต่ ด้วยนะ
ใช่ฉันมาบ่อยก็ไม่ได้นั่งรถไฟข้ามเมืองบ่อยไงแล้วก็ด้านมีสัมภาระดังนั้น
แต่ และ อีก
mission ของเราก็คือจะต้องกดที่นั่งจองล่วงหน้าและก็ต้องจองที่เก็บกระเป๋าด้วยซึ่งราคาก็จะสูงกว่าแบบปกติที่ไม่ระบุที่ถ้าใครที่เดินทางแบบตัวเปล่าก็ให้เลือกแบบไม่ต้องระบุเอานะ
และ ซึ่ง คือนั่ง
มันก็จะถูกกว่าแล้วก็สะดวกกว่าด้วยได้มาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตั๋วรถไฟ
อ่ะ
ซึ่งระดับเราแล้วไม่ได้กดเองหรอกบินมาเที่ยวญี่ปุ่นเป็น10รอบไม่ได้หมายความว่ากูรู้ทุกเรื่อง
ค่ะ
ดังนั้นใครที่มาแล้วกำลังเผชิญปัญหาเดียวกันรัฐนะคะ
ดัง กัน
ก็คือเดินไปที่ Ticket Office ได้เลย เขาจะมีพนักงานพูดอังกฤษใช่ค่ะ
ชัด
แล้วก็ให้พนักงานคนนั้นช่วยกดทีนี้พอเราได้ตั๋วมาแล้วอย่าเพิ่งท้อนะจังหวะนั้นสถานีโตเกียวที่โคตรจะใหญ่แถมไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปตรงไหนตั้งสติก่อนเดี๋ยวเราจะสอนวิธีดูทีละจุดให้นะคะทุกคน
เพราะ ให้
step แรกให้เดินไปหาป้ายเขียวๆที่หน้าตาเหมือนหัวรถไฟลำๆแบบก้มลงอ่านตรงข้างล่างเขาจะมีเขียนปลายทางที่เราจะไปมีไหมทางเราก็จะไปโอซาก้าใช่ไหมก็จะเป็นชินโอซาก้าจากนั้นให้ก้มลงมาดูตั๋วอีกรอบค่ะ
นี้ อะอย่าง จ้า
คือเราจะนั่งโนโซมิ 377 รอบเวลา 13:21 นาทีแงนขึ้นไปมองป้ายอีกค่ะ
ที
ใช่เราจะต้องดู 2 อันประกอบกันนะ
อ่ะ
เห็นไหมโนโซมิ
377
แปลว่าเราจะต้องไปที่ชานชาลาที่ 17 เดินไปค่ะ
อ่ะ
จากนั้นเบิ่งดูอีกมาญี่ปุ่นทุกครั้งต้องติดนิสัยอ่านป้ายเข้าไว้คิดย้ำทำและเช็คมาเรื่อยๆว่าเรามาถูกทางแล้วหรือไปกันต่อด้วยความที่รถไฟบ้านเขาคือยาวทางที่ดีที่สุดควรที่จะเผื่อเวลาและไปยืนรอหน้าโบกี้ที่เราจอง
รอบ ย้ำ เปล่า มา เบิง
ดูตั๋วอีกรอบค่ะเธอเห็นไหมค่ะ13 ที่นั่ง 18D ทีนี้พวกเธอจำได้ไหมว่าเรามีสัมภาระก็คือกระเป๋าเดินทางนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าประตูที่ใกล้กับที่นั่งเราให้มากที่สุดจะได้ไม่ต้องเข็นกระเป๋าแล้วไปเกะกะคนข้างในพอเราเช็คแล้วว่าอ่ะโอเคเรามาถูกประตูแล้วรถไฟจะมาตรงเวลานะถ้าหากว่าช่วงนั้นที่เธอไปมันหนาวแล้วไม่อยากยืนแข็งตรงชานชาลาเขาจะมีห้องที่เปิดฮีตเตอร์อุ่นๆให้นั่งรอหิวนงหิวน้ำหิวขนมก็มีมินิมาร์ทเสิร์ฟให้อะไรก็ได้ขึ้นไปทานเงียบๆบนรถไฟได้นี่ก็จะเป็นหน้าตาของที่นั่งที่ทางเราจองมาพร้อมกับที่เก็บกระเป๋าเดินทางไว้ด้านหลังแล้วเขาก็จะมีที่เก็บกระเป๋าอีกที่หนึ่งตรงระหว่างโบกี้ด้วยโดยรวมแล้วที่นั่งค่อนข้างกว้างเลยนะคะว่าถ้าเปรตจองมานั่งยืดขาก็ไม่ห้องน้ำตาม
ที่ ดัง สุด ทีนี้ รถ ตรง หิว หยิบให้ นี่ จริงๆแล้ว โดย คิด ติด
standard ของญี่ปุ่นเลยสะอาดกว้างถูกใจถ้าวันไหนอากาศดีก็จะได้เห็นฟูจิด้วยบอกจองที่นั่งฝั่งขวานะเธอได้เห็นแน่นอนมากหวังจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่กำลังจะไปเที่ยวนะคะ
ถ้า แอบ อ๋อคลิปยาว